กลับเข้าสู่ตีฆ้องร้องข่าวในช่วงนี้ค่ะ พี่ๆฮีโร่รอเราอยู่ค่ะ
เราจะไปเริ่มกันที่สถานีดับเพลิงพระโขนงครับในการระงับเหตุเพลิงไหม้ครับ สำหรับสถานีดับเพลิงพระโขนงนะครับก็มีการระงับเหตุเพลิงไหม้เป็นเพลิงไหม้แผงจำหน่ายสินค้านะครับที่เกิดเหตุนั้นนะครับก็ไม่มีเลขที่เป็นบริเวณของปากซอยสุขุมวิท 81 นะครับแขวงบางจากเขตพระโขนงนะครับก็เป็นร้านขายเสื้อผ้าและรองเท้าและสถานที่เกิดเหตุนั้นเป็นเต็นท์แบ่งเป็นล็อกๆให้เช่าต้นเพลิงเกิดขึ้นภายในเต็นท์และก็เพลิงลุกไหม้แผงจำหน่ายสินค้าจำนวน 10 แผงด้วยกันครับและตรงนี้เนี่ยไปลุกลามลิฟต์ผู้พิการของสถานี BTS อ่อนนุชด้วย
ค่ะ
พื้นที่เพลิงไหม้เสียหายประมาณ 30 ตารางเมตรครับ นะครับรถดับเพลิงใช้น้ำทำการดับเพลิงสงบไม่มีใครบาดเจ็บไม่มีใครเสียชีวิตนะครับก็คาดว่าเป็นการลัดวงจรที่ปลั๊กไฟต่อพ่วงที่บริเวณของ แผงค้าที่เป็นเสื้อผ้าแล้วก็รองเท้าตรงนี้นะครับพี่ๆฮีโร่ดับเพลิงพระโขนงก็เข้าถึงที่เกิดเหตุอย่างรวดเร็วครับ เป็นข่าวที่ดังอยู่นะเมื่อช่วงเช้าของเมื่อวานใช่ไหมพี่ใช่
ใช่ค่ะ ก็ต้องบอกว่าทำให้รถไฟฟ้าเนี่ยต้องระงับการใช้ชั่วคราวนะคะก็อย่างไรก็ตามก็โชคดีที่มีการบริหารจัดการได้อย่างทันท่วงที
ใช่เพราะตรงนี้เนี่ยปกติเขาจะขายกันช่วงเวลาเย็นๆแต่เนี่ยคือไหม้ตอนเช้าเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะต่อเนื่องกันไปที่สถานีดับเพลิงทุ่งครุกันบ้างค่ะมีเหตุเพลิงไหม้รถนะคะเดี๋ยวเราไปชมภาพกันค่ะ โอ้ไม่ธรรมดาเลยนะคะ
ไม่ใช่รถธรรมดานั่นคือรถบัสแล้วล่ะครับ
ใช่ค่ะต้องบอกว่าเป็นรถโดยสารประจำทางสายปอ6ค่ะสถานที่เกิดเหตุอยู่บริเวณหน้าวัดพุทธบูชาถนนพุทธบูชาแขวงบางมดเขตทุ่งครุกรุงเทพมหานครนะคะลักษณะที่เกิดเหตุเป็นรถโดยสารประจำทางปรับอากาศสายปอ6วิ่งระหว่างพระประแดงถึงบางลำพูหมายเลขทะเบียนนะคะ 14-8322 กรุงเทพมหานครค่ะรถคันนี้ใช้น้ำมันดีเซลนะคะและก๊าซ NGV เป็นเชื้อเพลิงค่ะเพลิงได้ลุกไหม้เสียหายทั้งหมดดูภาพเลยค่ะ เห็นภาพแล้วก็ค่อนข้างที่จะน่ากลัวพอสมควรนะคะโชคดีไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตค่ะสันนิษฐานเบื้องต้นค่ะน้องพีเพลิงไหม้เกิดจากการเสียดสีกันบริเวณล้อรถด้านหลัง
เอาแล้วไง เราไม่สามารถจะรู้ได้เลยว่ามันจะเสียดสีกันเมื่อไหร่
นะ
หรือบางทีเวลา
ยางรถยนต์อันนี้ค่อนข้างที่จะบอกว่าติดไฟแล้วก็ติดดีด้วย
ใช่ใช่ใช่
เพราะว่าเขามีงานวิจัยนะยางรถยนต์เนี่ยเอาไปสกัดเพื่อที่ให้ทำน้ำมัน
ผมมีหนึ่งทริคไม่รู้ว่าที่เดียวกันหรือเปล่านะเวลาอยู่บ้านนอกอะพี่
ค่ะ จากบ้าน
เวลาจะก่อไฟนั้น
นอกเลยเหรอ
ก่อไฟแล้วไม่ติดนั้นก็จะมีเอาขี้ยางนั้นคือ
นะขี้ยาง
เอาไส้ในของยางรถอะไรอะจักรยานหรือว่า
อ๋อที่เป็นไส้ข้างในเป็นล้อ
ข้างในนะ จุดปั๊บเชื่อไหมมันอยู่นานมากใช่แล้วก็ก่อไฟก็
มาตัด แป๊บเดียว
ใช่อุ้ยรู้เลยบ้านนอกยังเป่าอยู่ยังมีท่อแล้วก็เป่าฮูฮูฮูให้มันขึ้น เมื่อก่อนเวลาก่อไฟไงก่อไฟในเตาอั้งโล่ไม่รู้ที่บ้านพี่มีไหมบ้านมี
เป็นสี่เหลี่ยมๆยาวๆอย่างนี้
ไม่อั้งโล่กลมๆแล้วมันจะมีไอ้ไม่มีจริงๆเหรอพี่กาญจนบุรีก็ไม่ได้ในเมืองขนาดนั้นนะ
ไม่เอา อันนี้คือโบราณกว่าเป็นเตา ก่อแบบ
ยังไงอ่ะ
<laughs> เป็นสามหลุม
แล้ว
ก่อด้วยปูน
แล้วเวลาจุดอ่ะ
ก็มีทางจุดด้านนี้มีปล่องขึ้นไป อันนี้โบราณกว่า
อ๋อ ไม่เคยแต่แบบ
ก่อด้วยอิฐมอน
อ๋อจริงเหรอของผมอั้งโล่แล้วก็เวลาหุงข้าวก็อะไรเรียกว่าอะไรเช็ดน้ำเมื่อก่อนบ้านนอกบ้านนอก
จริงๆอ๋อ จ้ะอ่ะ พาไปดูน้องเหลือมกันบ้าง
ไป ดูงูดีกว่าไปนะฮะไปดูงูกันดีไหมถ้าจะไปก็รีบมานะครับพี่ๆดับเพลิงพระโขนงครับเมื่อกี้ระงับเหตุเพลิงไหม้ไปแล้วคราวนี้ไปจับงูต่อเลยครับแหมภารกิจชุกเหลือเกิน
จ้ะ
เป็นการจับงูเหลือมความยาวประมาณ3เมตรนะครับไม่มีบ้านเลขที่อยู่ริมทางเลยนะครับบริเวณของซอยวชิรธรรมสาธิตซอย5สุขุมวิท 101/1 แขวงบางจากเขตพระโขนงกรุงเทพมหานครเขาไม่ได้เข้าบ้านใครแต่เขาอยู่ในทางที่คนจะเข้าบ้านต้องผ่านและมันอันตรายมากเพราะว่าเขาขดอยู่แล้วเขา3เมตรนะ3เมตรเนี่ยถ้าเกิดเขาเลื้อยขวางนี่ก็เรียกได้ว่าก็ขวางถนนเลยแล้วกันนะฮะ
จ้ะ
นั่นแหละครับจ้องหน้าด้วยนะฮะเล่นกล้องด้วย เซลฟี่ฟิว
อ๋อพูดถึงเซลฟี่มีน้องแมวเกาะหลังคนที่ขับรถมอเตอร์ไซค์
แล้ว
แล้วเกาะอย่างนี้เลยนะนั่งซ้อนท้ายแล้วก็เกาะข้างหลัง
คือเหมือนเอาขาหลังยืน
ขาหลังอย่างเงี้ย
แล้วขาหน้าเกาะใช้เล็บจิก
เนี่ย ถ้าแบบคนเลยแล้วก็เกาะเสื้อแล้วก็มีรถคันหลังมาแล้วเขาก็ถ่ายเอาไว้ แล้วนางก็หันไปอย่างนี้ด้วย
หันไปเซลฟี่อาจจะเรียก
หันไปให้เขาถ่ายด้วย
แมวเงียบหันไป เมืองไทยเหรอ
นะเมืองไทยค่ะน่ารักมากนะเดี๋ยวเราไปดูน้องเงินน้องทองกันบ้างว่าน้องเงินน้องทองเขาไปที่บ้านใครหรือไปห้างไหน
อ๋อ
ได้ข่าวไหมล่ะว่าน้องไปห้างแต่ใช่แต่ก่อนที่น้องจะไปห้างค่ะน้องไปที่บ้านเลขที่
จริงเหรอ
225/1 ซอยสรณคม 4 นะคะแขวงสีกันค่ะน้องยาวประมาณ2เมตรภาพที่เห็นเลยปิดตาเอาไว้ด้วย
เดี๋ยวเห็นเดี๋ยวภาพมันน้องยังไม่
ยังไม่18
ใช่ใช่พี่อยากรู้นะผมเลยอยากรู้แล้วว่าไอ้ตัวเงินตัวทองเนี่ยอายุมันมีถึงกี่ปี
น่าจะหลายปีอยู่นะ
อย่างสุนัขเนี่ยเขาบอกว่าให้1คือคูณ7ปีใช่ไหมสุนัขจะมีอายุขัยโดยเฉลี่ยที่ประมาณ13ถึง15ปีแล้วแต่พันธุ์ว่าพันธุ์เล็กพันธุ์ใหญ่
จ้ะ ค่ะ
ผมไม่รู้ว่าไอ้ตัวเฮ่เนี่ยเขามีอายุกี่ปี
พี่ว่าน่าจะอย่างยาวนานอะถ้าเขาไม่โดนจับก่อน
คืออย่างสุนัขอาจจะนานระดับหนึ่งถ้าเต่านี่เป็น100-200ปี
ค่ะ
ผมว่าตัวเฮ่กับจระเข้น่าจะไม่ธรรมดานะ
นะน่าจะยาวนานซึ่งต้องบอกว่าล่าสุดค่ะน้องเงินน้องทองเขาเข้าห้างนะจ๊ะ
เนี่ยชอบเอาหนังชั้นนั่นแหละสปีชีส์เดียวกันครอกโคได หนังจระเข้นี่เป็นสปีชีส์ใกล้กัน
เออ น้องเข้าห้างเองเลยไปสำรวจสินค้าของตัวเอง
ที่ไหนที่ไหนเอาย่านไหนก็
ที่ย่านใกล้ๆกรุงเทพมหานครปทุมธานีค่ะ
อ๋อฟิวเจอร์
ไม่ ไม่เขาไม่บอก
อ๋อไม่บอกไม่รู้ไงก็ใช่ไหมล่ะอ๋อเท่านั้นเลยใช่ไหมโอเค
แถวนั้นย่านนั้นต้องบอกว่าเป็นข่าวครึกโครมแล้วก็ต้องแบบว่าทุกคนกรีดร้องอะไรอย่างเงี้ยน้องมาตากแอร์นะจ๊ะ
อ๋อ ร้อนไง
เดี๋ยวนี้น้องมีพัฒนาการที่ดีขึ้น
ร้อนเดินห้าง
น้องเดินห้าง
ใช่สักพักอาจจะโดนจับทำกระเป๋าไม่ใช่อะไร
<laughs> อ่ะ
ไปต่อดีกว่าปิดท้ายกันที่ดับเพลิงดุสิตครับในการให้ความรู้เรื่องของการดับเพลิงครับ
ค่ะ
พี่ๆดับเพลิงดุสิตนะครับให้ความรู้นะครับก็ร่วมกับฝ่ายพัฒนาชุมชนเขตพญาไทให้ความรู้การดับเพลิงเบื้องต้นแล้วก็ให้คำแนะนำเกี่ยวกับสัตว์เลื้อยคลานด้วยนะครับให้แก่นี่กลัวไม่ถึงพริกถึงขิงเอามาโชว์เลย
เหมือนรายการเราไง
ที่คุณรพสิทธิ์เอามานะ
จ้า
อันนั้นไม่เอามาไหนนะจากหัวเขาเองฟึบมาแล้วก็
จ้า
ล้อเล่นนะพี่เจมส์เดี๋ยวเขาโกรธ ก็ให้แก่อปพรแล้วก็ประชาชนนะครับณศูนย์ชุมชนวัดไผ่ตันซอยประดิพัทธ์19ถนนประดิพัทธ์แขวงสามเสนในเขตพญาไทกรุงเทพมหานครครับ
ค่ะ จ้า
เมื่อกี้ล้อเล่นนะพี่เจมส์
เดี๋ยวเรามาสรุปเหตุบรรเทาสาธารณภัยกันบ้างค่ะเมื่อวันที่ 13 กรกฎาคมของสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกรุงเทพมหานครค่ะ
ครับ
เพลิงไหม้อาคารสิ่งของภายในอาคารจำนวน1รายนะคะไฟฟ้าลัดวงจร1รายค่ะวาตภัย4รายด้วยกันจับงู139รายจับตัวเงินตัวทอง17รายนะคะกำจัดรังต่อ1รายกำจัดรังผึ้ง1รายค่ะช่วยแมวเหมียว11รายช่วยสุนัข1รายนะคะสัตว์อื่นๆ2รายค่ะประตูรั้วล้ม1รายตัดกุญแจบ้าน1รายนะคะอย่างที่บอกไปว่าฝนที่ตกลงมาอย่างหนักแล้วก็ลมแรงมากด้วยก็ทำให้หลายพื้นที่ต้องประสบกับปัญหานะคะไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ล้ม ไม่ว่าจะเป็นประตูรั้วล้มนะคะอันนี้กรุงเทพมหานครก็เข้าไปช่วยเหลือค่ะ
ถูกต้องครับ และก่อนที่เราจะปิดเบรก3นี้นะครับวันนี้คือพระฤหัสบดีครับเราก็จะมี1สกู๊ปจากอย่าเพิ่งไปไหนอย่าเพิ่งไปไหนอย่าเพิ่งไปไหนฟ้าบก่อนดิ
จ้ะ สดสด
เป็นสกู๊ปจากน้องแพรคนดีคนเดิม
เราจะพาไปสดสด
สดสดนะครับวันนี้น้องแพรคนดีคนเดิมนะครับผมจะพาไปที่ตลาดอรุณอมรินทร์นะครับหรือที่มีคนเรียกติดปากกันว่าตลาดศาลาน้ำร้อนน้ำเย็นเป็นอย่างไรชมเลยครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม เศรษฐกิจตลาดสดวันนี้ก็อยู่กับลูกแพรคนดีคนเดิมนะคะ จะพาคุณผู้ชมไปช็อปตลาดสดยามเช้าย่านฝั่งธนบุรีกันค่ะ ตลาดแห่งนี้มีชื่อว่าตลาดอรุณอมรินทร์หรือที่เรียกติดปากกันว่าตลาดศาลาน้ำร้อนน้ำเย็นนั่นเองค่ะ ตลาดแห่งนี้อยู่ภายใต้การดูแลของสำนักงานตลาดกรุงเทพมหานคร เปิดให้บริการทุกวันนะคะ ตั้งแต่เวลาตี 2จนถึง6โมงเช้าค่ะ แต่ถ้าหากมาในช่วงตี 5ถึง6โมงเช้าก็จะเป็นช่วงที่ผู้คนมาจับจ่ายใช้สอยมากที่สุดนะคะ ในเรื่องของราคาลูกแพรก็ขอ confirm เลยค่ะว่าถูกมากๆ นอกจากราคาที่ถูก ที่นี่ก็ยังขึ้นชื่อเรื่องของความสดสะอาดของอาหารนะคะ และสินค้าอื่นๆด้วย ตลาดแห่งนี้เนี่ยค่อนข้างใหญ่ค่ะ กินเนื้อที่มากถึง 4 ไร่ แม้เนื้อที่จะมีมากมายนะคะ แต่ก็แน่นไปด้วยร้านค้าแผงลอย ทั้งผักสดไม่ว่าจะพริกกะหล่ำปี ขิงข่าตะไคร้ เรียกได้ว่ามีผักทุกชนิดเลยล่ะค่ะคุณผู้ชม นอกจากผักก็มีเนื้อสัตว์นะคะ พื้นที่กว้างขนาดนี้ไม่ต้องกลัวว่าจะเดินเลือกสินค้าไม่ทั่วถึงค่ะ เพราะว่าสินค้าทุกอย่างนะคะเขาแบ่งโซนไว้อย่างเรียบร้อยเลยค่ะ ราคาแต่ละร้านก็ใกล้เคียงกัน ไม่ว่าจะร้านไหนๆก็ทั้งสดและก็ราคาถูกเหมือนกันเลยนะคะ นอกจากของสดทั่วไปแล้วที่นี่ยังมีอาหารสำเร็จรูปบริการด้วยค่ะ แค่ได้กลิ่นก็หิวแล้วล่ะค่ะ เช้าๆแบบนี้ใครจะใส่บาตรก็ไม่ต้องเสียเวลานั่งทำอาหารเองตอนเช้านะคะ ซื้อไปใส่บาตรก็ง่ายแล้วก็สะดวกดีกว่าค่ะคุณผู้ชม วันนี้เวลาของลูกแพรคนดีคนเดิมก็หมดลงแล้ว พบกันใหม่ในครั้งหน้า ลูกแพรจะพาคุณผู้ชมไปช็อปตลาดไหน อย่าลืมติดตามกันค่ะ
อยากเจอลูกแพรต้องเจอได้อีกทีคือสัปดาห์หน้า
ทุกวันพฤหัส
ถูกต้องนะครับ
คนดีคนเดิม
คนดีคนเดิม
สดสด
เป็นโปรดิวเซอร์รายการด้วยนะครับเดี๋ยวเราพักสักครู่ช่วงหน้าเราจะไปชวนกันประกวดตั้งชื่อและออกแบบชุดหุ่นยนต์ยิงยิง
ค่ะ เด็กผู้ชายน่าจะชอบเนาะ
หนูชอบเล่นบาร์บี้มากกว่าพี่หนูไม่ค่อยชอบหุ่นยนต์หรอก
หรือพวก
มันเป็นมุก ตัวจริงไม่ได้เป็นอย่างนี้แต่เวลากินน้ำปั๊บก็กินปุ๊บ
พี่ไม่ขัดเลยอ่ะ
เพราะคิดว่ามันเป็นการแสดงใช่ไหมครับ
เออใช่
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะไปดูเรื่องของการประกวดหุ่นยนต์นะครับในช่วงหน้าใช่ไหมครับพี่ปราง
อ่ะ หุ่นยนต์ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะน้องพีค่ะต้องบอกว่าเป็นกิจกรรมดีๆของกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะเขาบอกว่างานนี้มีของรางวัลแจกเพียบ
ครับผม ถูกต้องเลยครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะครับ
ค่ะ
เลิศค่ะ